ยังยังยัง
ยิ้มคือเด้เหี้ย
ทำเชี่ยอะไรกันเนี่ย
<laughs>
พี่พี่พี่มีเหนื่อยก็ต้องมีรักแก
บนบนเฮียอะไรอะว้าวไอ้คลิ้น
เมื่อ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 ผมบอกพี่ซูว่าเมื่อผมบอกพี่ซูว่าเอ้ยพี่ซูพี่ซูเมื่อผมบอกพี่ซูว่ามีเหนื่อยก็ต้องมีพักพี่ซูบอกโอเคเอาไอ้ยาทำไมกูไม่เห็นนี่ละเสือ
ส่งลิงก์มาให้กูหน่อยกูเข้าไป
ไม่
สวัสดีว้าว
ไม่ไอ้กระจอก
เออสวัสดีเพื่อน
สวัสดีครับ
พี่ว่าพี่เข้าเกมไม่ได้เพราะพี่ไม่ได้ละหมาดเว้ยพี่ลืมละหมาด
เออว่ะ
เข้าไม่ได้
ไปละหมาด
ไอ้ว้าวยกเลิก
ไม่ได้แอดหนูมา
ป่วยไอ้เหี้ย ฮะ
เอายกเลิกแผนนะ
เออยกเลิกแผนยกเลิกไอ้สัส
แล้วก็อย่างอย่ารับคนอย่างมันเป็นเพื่อนเลย ไม่เจริญ
เขาเจอ
อะไรกูแค่ทำตายอยู่แค่สองสามครั้งเองนะเพื่อน
เออดูดูมันดูมันพูดดิเหมียว
โอ้เหี้ยแล้วโอ้โหไอ้เหี้ย
เอ้ยไม่ไม่พี่ถ้าพี่จะเรียกพี่วาวพี่ต้องเรียกว้าวว้าวว้าว
ไอ้สิงร้อยสิงล้าน ว้าวว้าวว้าว ฮะ
ชิงร้อยชิงล้านเหรอโนโบนัสไปเลย
เหี้ย มึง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 พอกับไอ้ชิงร้อยชิงล้านไอ้เหี้ยเดี๋ยวแม่งวกวกกลับมาหาว่ากูโนโบนัสไอ้เหี้ย
โนโบนัส
พี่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 ไม่โลพิมพ์นี้พี่ วันนี้โนเอ้ยปีนี้โนโบนัสซูบารุพี่พิมพ์นี้
แล้ว no no bonus พี่ซูบอกไม่เป็นไรกูเอาเงินจากมึงก็ได้กาย <laughs> รีดไถ
ชิง
แบบถ้ามึงไม่ให้ปุ๊บพี่จูไปบ้านเลยนะเอาดิ
เออไม่ไม่ไม่เอาตังค์มาแลกกับการที่มันได้อยู่ในกลุ่มแบบปลอดภัย
พี่ซูพี่ซูพี่ซู
เอาเล่นแบบแบบกูเปล่า
พี่ซู
แบบไหนครับเพื่อน
ฮะ
พี่ซูแลกแลกแลกกับการอยู่ใน
แบบเออ
พี่
ระบบเออ
อะไรนะพี่พี่ฟ็อก
ลงไปข้างล่างเพื่อนลงไปข้างล่าง
ถ้าพี่ซูเมื่อกี้ถ้าผมไม่ให้ผมจะไม่ปลอดภัยเลยแต่ผมไม่จ้างบริการพี่ซูฟาร์มละหมาดไม่มีใครกล้ายุ่งกับผม
มันมีท่าเชียร์ลีดเดอร์มันคือท่าอะไรอะหนู
มันอ่าเดี๋ยวหนูดูให้แบบ
มันเป็นอะไร
ท่าอยู่ไหนวะ
คืออะไรวะ
ไอ้ไรท่านี้วะพี่เปาดูดีๆ
น้ำตายหน่อยวะ
น่ารัก
หน่อยหน่อยแล้ววะพี่ซู
เออ ไอ้ไอ้นี่ไงจำจำชื่อเวลาแต่เคยเห็นอยู่
ยิวยิวยิว
เออเหมียวเหมียว ไอเกมที่หนีไอหัว jump scare นั่นน่ะเป้าเล่นแบบไม่ตายแบบผ่านหมดเลยจนถึงบอสอะ
พี่ไหนนะ แบบนั้นนะ
ไอเกมเนี่ยมันเป็นไอหัวคนเป็นมีมนี่มัน jump scare ได้ไอเขียนว่าไอ noob อะ
ไอเกมไอเกมไอเกมที่มันเป็นหัวคนขาวทาลิปสติกเปื้อน
เออเออนั่นแหละนั่นแหละ
พี่โจ
กูเล่นแบบ one shot แล้วกูไม่แพ้
พี่โจ
หนีการ jump scare
พี่เห็นชุดผมมาในเกมอ่ะ
เห็น
อันเนี้ยคือวันแรกในการเล่นเกม เอ พี เอส ด้วยเนี่ยวันที่สองจะเป็นอย่างเงี้ย
เชี่ย
อิ้ว
ไม่เอาไม่คลีน
ไอ้กูท้อ
นะครับการที่
พี่ซูมันไม่มีท่าอุปกรรมน้ำทรายเหรอ
มี
มีนะ
มีมี
กูละเครียด